เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักครับ เป็นผลทำให้ กอไผ่ผมทั้งกอเนี่ย พับ ลงมา ติดพื้นอย่างที่เห็นเลยครับ ลมค่อนข้างที่จะแรงมากกว่าทุกๆครั้งที่ฝนตกนะครับ สภาพเลยเป็นอย่างที่เห็น สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกไผ่นะครับไว้ในบ้าน ต้องระวังนะครับ จะเป็น ลักษณะ อย่างที่เป็นกับผมในตอนนี้ ใครที่ปลูกไผ่ จะต้องจัดการอย่างดีนะครับ จึงจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้ ซึ่ง ปัญหาของไผ่แบบนี้เนี่ยผมก็ ทราบดีนะครับ แล้วก็พยายามป้องกัน ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการป้องกันของผมเนี่ย ผมก็ จะมีการจัดการ กอไผ่นะครับของเขาเนี่ย ไม่ให้มีจำนวนมากเกินจนเกินไป นะครับ ใครที่ปลูกไผ่ พันธุ์นี้นะครับ ต้องพึงระวัง ไผ่พันธุ์นี้เนี่ยจะมีหนามมาก แล้วก็มี มีกิ่งเกิดขึ้นตามตาไผ่เนี่ยจำนวนมากนะครับ ซึ่งไผ่ ประเภทนี้เนี่ยไม่ควรปลูกไว้ในบ้านนะครับ เพราะว่าการแตกกิ่งแตกตาเขาเนี่ย แทบจะทุกข้อเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นปัญหา ในอนาคต ถ้าไม่ได้มีการจัดการนะครับ ตั้งแต่แรก ของผมเนี่ย ปลูกไผ่กอนี้มา ก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ผมก็พยายามจัดการ กอไผ่ของเขานะครับ ไม่ให้เจริญเติบโตมากจนเกินไป แต่นี่ก็ ยังถือว่า ยังเยอะเกินไปนะครับ ซึ่งการปลูกไผ่ประเภทนี้เนี่ยไม่ควรจะ มีไผ่ ติดกอไว้เนี่ยไม่ควรจะเกินสักเก้าต้นเจ็ดต้น นะครับเก้าลำนะครับ ไม่ควรจะเกิน ประมาณนี้ แล้วก็การย้ายกอไผ่เนี่ยผมก็พยายามย้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยผมพยายามย้ายแล้ว นะครับ เดิมที เดิมทีนะครับกอไผ่จะอยู่นู่นเลยครับ จะอยู่ตรงนู้น แล้วผมก็ค่อยๆตัด ค่อยๆตัดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยถ้าจะจะเห็นตอเก่าๆผมตัดเพื่อไม่ให้เขาเติบโตบริเวณนั้น แล้วก็ให้เขาเนี่ย แตกหน่อออกมาเนี่ย บริเวณนี้แทนนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ที่เป็นบริเวณที่ผมต้อง อ่าให้เขาเนี่ยย้ายมาแถวๆนี้เรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ผมพยายามจะตัดด้านในนู่นนะครับ ด้านในไม่ให้เขาเกิดอีก ถ้ามีหน่อขึ้นมาผมก็ตัด มีกิ่งผมก็ตัด แล้วก็ให้เขาเนี่ยมาเกิด อ่าบริเวณนี้นะครับนี่ครับนี่คือสอง สองหน่อที่ผมเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้เขาเนี่ย ลามออกไปทางด้านซ้ายมือ ไผ่ประเภทนี้นะครับควรจะมีไว้เนี่ยไม่เกินเจ็ดลำ ยังไงก็ได้กินหน่อนะครับ นี่คือลักษณะของ หน่อไผ่ครับที่ผมเหลือเอาไว้ นะครับเพื่อให้เกิดเขาเกิดเป็นลำใหม่นะครับเป็นต้นใหม่ แล้วก็การจัดการของกอไผ่เนี่ยอย่าให้เขาเกาะกลุ่มกันนะครับถ้าให้มีไว้สักเจ็ดลำ เก้าลำเนี่ย พยายามให้เขา อยู่วงนอกนะครับ วงนอกที่หมายถึงว่าให้อยู่รอบๆนอก นะครับเก้าลำ ตรงกลางเนี่ย ให้พยายามตัดทิ้งนะครับ แล้วมันก็จะไม่เกิด ปัญหาแบบที่เห็นแบบนี้ซึ่งผมก็พยายามจะจัดการเขาแล้วแต่ว่าไม่ทัน เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องตัดสางเขาออกให้หมด นะครับให้เหลือ ให้น้อยที่สุด นะครับ เพื่อที่ผมจะได้จัดการเขาได้ไม่ยากนัก แล้วก็จะคุมเขาไว้อยู่ไม่ให้เกินเจ็ดลำ ถ้ามันเกินเจ็ดลำ มากขนาดนี้นี่ ปัญหาก็จะเป็นอย่างที่เห็นครับ เวลาฝนมาลมแรงๆครับ ล้มลงไปทั้งกอเลย แต่สังเกตเห็นนะครับกิ่งก้านเขาเนี่ยเยอะแยะเลยเยอะมาก นี่คือปัญหาครับ กิ่งเขาเหล่านี้นะครับ จำนวนมากแตกออกมาตามข้อ ทุกข้อเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่แตกออกมาทุกข้อ สร้างปัญหามาก นะครับ ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ย ใครปลูกไผ่ประเภทนี้พันธุ์นี้นะครับ ต้องตัดออกให้หมดครับในช่วงที่เขาเติบโต ตัดช่วงไหนเลยครับ นี่ครับ แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าไผ่ แตกหน่อขึ้นมานะครับแล้วเราจะให้เป็นลำเหลือไว้เนี่ย ตาที่แตกออกมาแบบนี้นะครับต้องตัดทิ้งเลยนะครับ ต้องตัด ให้ให้เร็วที่สุด ไม่ให้เขาออกมาเป็นเป็นกิ่งนะครับ ลำนี้เป็นลำที่ผม เหลือเอาไว้ให้เขาเป็นต้นใหม่นะครับ ก็จะตรงดี ต้องจัดการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ที่เขาเป็นต้นอ่อน ตาพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดทิ้งเลย ไม่ให้เขาเกิดเป็นต้นใหม่ ลำใหม่ นะครับ แล้วระยะห่างผมก็ใช้ห่างกันประมาณนี้ครับ ให้ห่างกัน ถ้าเกิดขึ้นตรงกลางนี้ผมก็จะตัดทิ้งครับ ไม่ให้เขาเกิด อย่างเช่นหน่อนี้นะครับ ผมก็จะตัดทิ้ง ไม่ให้เขาเกิดขึ้นมาติดกัน นะ ถ้าเกิดขึ้นมาใหม่ ผมก็จะให้เกิดขึ้นประมาณนู้น นะครับ หัวล้อมเป็นวงกลมนะครับ ล้อมเป็นวงกลม ไม่ให้เกินเก้าต้น เดี๋ยวมาดูวิธีการตัดสางกันนะครับ ค่อนข้างจะยุ่งยากเหมือนกัน การเตรียม เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ต้อง เตรียมให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดพร้า ถุงมือ รองเท้าบูทนะครับ ต้องเตรียมเป็นอย่างดี เพราะว่ากิ่งไผ่และหนามของไผ่เนี่ยค่อนข้างเยอะครับ พันธุ์นี้ นะครับ เราอาจจะเผลอเหยียบ หนามไผ่ได้นะครับ แล้วก็ ไผ่ที่เราตัดเนี่ย มีความคมนะครับ คมเหมือนมีดโกนเลย ต้องระมัดระวัง ฉะนั้นแล้วถุงมือก็จะต้องมีนะครับ นี่การ สางต้น ที่มันล้มอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะลำบาก ก็จะพยายาม ลิดกิ่งมันนะครับ ลิดกิ่งมันออกก่อน นะครับ ทีละต้นนะครับ จากด้านนอกที่เราเห็นเนี่ยเข้าไปข้างใน ค่อยๆ ค่อยๆเล็ม ค่อยๆเลาะนะครับ ซึ่งก็จะ จะยาก จะยากกว่าที่มันเป็นต้นตรงๆ แล้วเราตัดสางนะครับ เพราะว่ากิ่งของเขาเนี่ย ดกมาก ใบหนามากนะครับ พันกัน หนาแน่นเลยทีเดียว ครับ ต้อง ใช้พละกำลังเยอะครับ กิ่งก้านและใบของไผ่เนี่ยนะครับ ที่ตัดสางแล้วเนี่ยของจริงๆแล้วเขามีประโยชน์อยู่มากนะครับ ไม่ควรจะนำไปเผาทิ้งนะครับ ถ้าใครปลูกทุเรียน สามารถที่จะ ลิดใบออกนะครับให้เหลือกิ่งก้านหรือลำต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปคลุม โคนต้นทุเรียนได้นะครับ ส่วนใบ เราก็สามารถที่จะวางทับ บนกิ่งที่เรา คลุมไว้บน โคนต้นนะครับ นับได้ว่ามีประโยชน์นะครับเมื่อใบไผ่เขาย่อยสลายไปเนี่ยเขาก็จะเกิดเป็น กลายเป็นปุ๋ยนะครับกลายเป็นปุ๋ยที่เขาเรียกว่า ขุยไผ่นะครับซึ่งเขาจะมีเชื้อราชนิดดีนะครับขึ้นออยู่มากมายเลยนะครับซึ่งจะเป็น สารอาหารให้กับต้นทุเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ ฉะนั้นแล้ว กิ่งไผ่นะครับ ใบไผ่ มีประโยชน์มากนะครับ อย่าเผา เป็นอันขาด เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ถ้า มีกิ่งไม้ใบไม้เนี่ยเก็บกองไว้นะครับหรือวางไว้ตามโคนต้นไม้เนี่ยเขาจะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ วันนี้การตัดสางก็ เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ต้นเดิมเขาที่ยัง ตั้งโดเดอยู่ ที่เห็นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะคัดเลือก อ ต้นที่ต้องการเอาไว้นะครับ แล้วต้นไหนที่ ไม่ต้องการเนี่ยผมก็ จะตัดทิ้งครับ เพื่อให้ตรงกลางเนี่ยเขาโปร่งให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะเหลือหน่อ ของเขาเนี่ยครับที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยให้เขาโตมาสักพักหนึ่ง แล้วค่อยตัดที่เหลือทิ้งครับ